โอ้ยทุกคนครับ เราอยู่ที่ไหนรู้ไหม แก้วรีสอร์ทหาดใหญ่ในใกล้กับวัดหาดใหญ่ในพระนอนที่สวยที่สุดแล้วก็ใหญ่อันดับ3ของโลกที่นี่เรา search หาร้านแกงใต้แถวนี้อยากกินแกงใต้มากพรุ่งนี้ดีไหมว้ายจะขึ้นร้านแกงส้มเจ้าแรกเลยทุกคนเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปนะ นี่ดูสิห้องเลิศมากอากาศฉ่ำๆแต่ก็เปิดแอร์ไว้ก่อนเปิดแป๊บหนึ่งก็หนาวก็ต้องปิดทุกคนเพราะว่าถ้าไม่เปิดเลยมันก็จะใช่ไหมระบายอากาศนิดหนึ่งฮะตายแล้วร้านแกงส้มปิด4 ทุ่มถนนเดียวกับที่นี่เลยเหรออ๋อทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดีไหมพรุ่งนี้เนาะนี่ฮะทุกคนรีวิวเห็นไหม อุ้ยรีวิวดีๆทั้งนั้นน่าสนใจค่ะร้านแกงส้มทุกคนเดี๋ยวเราดูอ๋อรูปก่อนทุกคนดูรูปภาพไหนอะ photo ดีนี่ทุกคน แป๊บหนึ่ง โอ้ยทุกคนดูสิน่าทานมากร้านแกงส้มชื่อร้านเหมาะกับ อาหารสไตล์ใต้เนาะแกงเหลืองภาคใต้เขาอร่อยเนี่ยทุกคนจ๋านี่ เดี๋ยวจัดไปทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงดีไหม เดี๋ยวจะหาว่าอวดแต่ของกินไม่นะเรามาทำงานออนไลน์ไปด้วยแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆว่ามาหาดใหญ่ต้องมานอนที่รีสอร์ทแก้วเท่านั้นทุกคนอย่าไปพักที่อื่นผิดที่นะของอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อชะอมไข่ อุ้ยมีทีวีด้วยทุกคนนี่มีสรพงษ์เล่นหนังสมัยก่อนทุกคน นี่ภาวนานางเอกฟ้าคะนองปี 2513 เกิดหรือยังทุกคน
ก็เมื่อกี้นี้คุณว่า จะไปแหลมฟ้าคะนอง ต้องลงเรือจากที่นี่ไงคะ
สรพงษ์ดูสิเป็นตัวประกอบมีบทพูดด้วยเรื่องแรกทุกคนเราอยู่ที่แก้วรีสอร์ททุกคนนอนสบายทำงานไปด้วยบางทีก็ไลฟ์สดดูนู่นดูนี่สะดวกสบายมาก นี่ฮะทุกคนบรรยากาศห้องจะเป็นห้องห้องน่ารักมาก มีความเป็นกันเองเนาะธรรมชาติทุกคน เข้าได้ 2-3 ทางอ่ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวเราจะพาเลี้ยวขวาตรงทางเข้านะครับไปดูว่าออกตรงนั้นจะมีร้านรวงอะไรบ้างนะครับ ทุกคน นี่ครับทุกคนแก้วรีสอร์ททุกคนจ้ะ ออกไปก็จะเป็นถนนพลพิชัยที่มีร้านแกงส้มไง แล้วก็ถ้าเกิดเดินไปเรื่อยๆก็จะมีร้านอะไรนะ Panda Cost Cafe ตรงข้างหลังยสใช่ไหมนั่นแหละข้างหลังยส โรงเรียนสมบูรณ์กุลกัญญาหาดใหญ่อะฮะเป็นโรงเรียนเก่าของสมเด็จพระราชินีทุกคนจ้า นะฮะตอนสมัยท่านเรียนมัธยมท่านเป็นคนหาดใหญ่ นะฮะจังหวัดสงขลามีคนดังๆเยอะนะหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนี่ยก็เป็นคนสงขลาป๋าเปรมพลเอกเปรมรัฐบุรุษอดีตนายกรัฐมนตรีก็เป็นเด็กมหาวชิราวุธสงขลาก็จะมีสะพานป๋าเปรมเนี่ยที่เขาสร้างกันเป็นสะพานที่ยาวที่สุดของประเทศใช่ไหมทุกคนตรงนั้นก็จะมีวัดแหลมพ้อหลวงพระพุทธไสยญาติปางปรินิพพานที่ยิ่งใหญ่สวยงามตามากแต่ถ้ามาหาดใหญ่ในจากแก้วรีสอร์ทเดินไปประมาณ ไม่ถึงกิโลนะทุกคน 700-800 เมตรก็จะเป็นอำเภอหาดใหญ่ติดกับยสใช่ไหมโอ้ยตายแล้วต้นอะไรเนี่ยเหมือนต้นกะเพราแดงเนาะตรงนั้นก็จะเป็นที่ตั้งของวัดหาดใหญ่ในนะฮะสะพาน มีสะพานอยู่แล้วก็เป็นคลองอุตภเปานี่ออกไป30 เมตรได้เนาะอ๋อทุกคนไป ออกทางนี้ดูทุกคนนี่บรรยากาศ นะฮะ unseen สุดๆทุกคนของกินเพียบทุกคนจ๋า รสมากหอมแต่ของกินทุกคน นะครับ อ๋อตรงนี้จะมาลาดอุทิศซอย3แต่ถ้าก็ฝั่งนู้นพลพิชัยใช่ไหม เข้าได้หลายทางอันนี้ออมสิน นะครับ นี่ค่ะ อ๋อทะลุตรงนี้ไปสะพานดำเหรอเขาเรียกแล้วก็เลี้ยวขวาไป สะพานลอยสถานีรถไฟตลาดกิมหยงได้โอ้บรรยากาศแบบว่า หาดใหญ่จะเป็นอะไรที่ ถึงกันหมดเนาะเดินทะลุกันทุกซอยเลยทุกคน รถสองแถวเหรอรถสองแถววิ่งทั้งวันค่ะ จากหอนาฬิกามาลงหาดใหญ่ในแค่10 บาททุกคน ทุกคนสรุปว่าแก้วรีสอร์ทเนี่ยจะเข้าได้2ทางเนาะ ก็คือตรงนี้ถนนราชอุทิศเห็นไหมจะมี plus คอนโดจำง่ายๆถ้ามาหาดใหญ่ในเส้นนี้จะเป็นคอนโดที่สูงนะฮะตรงนี้ฮะเขาบอกว่าแพนเค้กเคยมาเป็นพรีเซนเตอร์จริงหรือเปล่ามีติ่มซำด้วยถ้าเข้าทางนี้ก็จะเป็นราชอุทิศทุกคนแต่ถ้าเข้าทางพลพิชัยตรงนั้นจะผ่านยส โรงเรียนเก่าของราชินีทุกคนแล้วก็จะมีแพนด้าคอสคาเฟ่นะฮะชาอร่อยอร่อยแล้วก็จะมีร้านแกงส้มตรงถนนพลพิชัยเข้าทางนั้นก็น่ารักดีทุกคนแต่เข้าทางนี้รถจะเยอะฮะ ตรงนี้ก็จะแบบว่าแนวพลุกพล่านแต่ตรงนู้นก็จะเป็นสงบเห็นไหมจะเข้าได้2ทางฮะสำหรับรีสอร์ท one of the best อย่างแก้วรีสอร์ททุกคนเราเชียร์มากบอกตรงชอบมากเป็นรีสอร์ทแม้ว่าบอกตรงนะหาดใหญ่ก็ละแวกเนี้ยมีที่พักอยู่บ้างแต่โทรไปก็ไม่รับสายบริการก็แนวแบบว่าเหมือนไม่อะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ได้ใส่ใจแต่ถ้าแก้วรีสอร์ทนี่แนะนำเลยของเขาดีของเขาเองค่ะไม่ต้องบอกอะไรมากนะฮะทุกคนจะมีคนมาเพราะราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยเป็นแบบราคาจับต้องได้แล้วก็สงบมีความเป็นส่วนตัวนะครับทุกคน นี่ฮะไปตรงนี้สี่แยกสะพานดำเลี้ยวขวาไปตลาดกิมหยงแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปหาดใหญ่ในแล้วก็ไปเจอพลพิชัยก็เลี้ยวเข้าแก้วรีสอร์ทได้เหมือนกันทุกคนจ๋า นี่ฮะ รถมาก วันนี้เขาหยุดกันโอ้ตายต้นไทรดูสิทุกคนแล้วใบด่างด้วยนะหายากที่สุดในโลกนั่นไปตรงนู้นก็จะเป็นใจกลางเมืองอีกมุมหนึ่งทุกคนแต่นี้เป็นเมืองหาดใหญ่ในพระอาทิตย์ตกดินสวยๆนะทุกคนจ๋านี่คือ plus คอนโดป่ะเราจะกลับทางเดิมตรงนี้นะเพื่อจะเข้าทางราชอุทิศทุกคนพอเรามาออกมาจากราชอุทิศซอย3ใช่ไหมล่ะเพื่อจะโชว์ความเป็นเมืองของหาดใหญ่ตรงนี้เรียกว่าเป็นดินแดนหาดใหญ่ในจ้ะทุกคนจ๋าตลาดนัดอยากให้ทุกคนมาหาดใหญ่ในมานอนแก้วรีสอร์ทแล้วก็เดินไปตลาดนัดตอนเช้าๆตรงหน้าวัดหาดใหญ่ทุกคนจะหลงรักอาหารแบบละลานตา ทุกเช้าเลยทุกคนหน้าวัดหาดใหญ่ในนะ แล้วก็ถ้าเป็นตอนเย็นประมาณเนี้ยฮะไปตลาดนัดหาดใหญ่ในจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งหลังไปรษณีย์หลังธนาคารกสิกรไทยหลังไปรษณีย์หาดใหญ่ในทุกนั้นก็จะเป็นแหล่งที่แบบถนนคนเดินที่ไม่แคร์สื่อจริงๆทุกคนอาหารเยอะมากคนแบบว่าขายกันอย่างแบบ ไม่ต้องแคร์นักท่องเที่ยวอ่ะไม่ต้องมาบอกว่าเป็นถนนคนเดินอะไรประมาณนี้เขาก็ขายกันมาเป็น10 ชาติแล้วทุกคนจากก่อนที่จะมีถนนคนเดินของที่อื่นไปทั่วไทยเขาขายกันมาก่อนทุกคนแบบตำนานเขาเรียกว่า อะไรผู้มาก่อนการทุกคนหาดใหญ่ในซึ่งจะไปจากแก้วรีสอร์ทก็เดินไปสิเดินผ่านไปถนนตรงหน้ายส หลังยสทะลุไปตรงนั้นหาข้ามสะพานไปก็ วัดหาดใหญ่ในถูกปะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามวัดหาดใหญ่ในไปรษณีย์หาดใหญ่ในก็เป็นตลาดนัดตอนเย็นทุกคนแล้วก็วันอาทิตย์เขาจะแปลงร่างเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่อลังการของเยอะมากทุกคนของเยอะมาก นี่ฮะทุกคน เลิศมากอุ้ยมีอาหารเช้าติ่มซำนี่ไงน่าสนใจเนาะ แต่บางร้านอย่างที่บอกแหละทุกคนจ๋าเขาจะแนวแบบ เหมือนกับไม่ให้ความร่วมมือก็มีจำได้ใช่ไหมที่เล่าให้ฟังอ่ะเป็นประสบการณ์ช่องเราถึงบอกภูมิใจมากได้เจอที่พักดีๆไปเกาะกูดคาบาน่าดูซีตาลายหลีบงหลีเป๊ะนะครับ ปากช่องเขาใหญ่อย่างเงี้ยฮะเหนือใต้ไปมาหมดเลยชุมพรการ์เด้นสุราษฎร์อยุธยารีสอร์ทคลองสวนภูเชียงใหม่ลำปางก็ไปทุกคนนะฮะบางไปวัดสวยๆไปวัดถนนคนเดินเลิศๆอย่างเงี้ยฮะแกงใต้อร่อยๆฉะนั้นใครที่ไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมเข้ามาดูช่องของเรานะครับใครที่เรียกว่าอ๋อกูตาดูรถสิน่ารักมากเลยอะทุกคน น่ารักเนาะ นี่ฮะทุกคนเราเดินมาตรงราชอุทิศ9เราออกมาราชอุทิศ3ใช่ไหมเรามาทะลุตรงนี้ก็จะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งที่จะเดินเข้าไปแก้วรีสอร์ทได้นี่เป็นถนนพลพิชัยเลี้ยวขวาก็ไปหาดใหญ่ตำบลเขาเรียกว่าอะไรนะเทศบาลอำเภอที่ว่าการอำเภอแล้วก็ยส ใช่ไหมชาแพนด้าคอสก็อยู่ตรงนั้นแต่เรามาตรงนี้เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะ เข้าแก้วรีสอร์ทฝั่งนี้ร้านแกงส้มก็อยู่ด้านนี้นะทุกคนจ๋า ร้านแกงส้มรู้สึกจะเดี๋ยวนะ ผ่านมาหรือยังพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนเราอยากไปร้านแกงส้มเขาปังมากค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ เนี่ยทางเข้าแก้วรีสอร์ทเดินไปอีกนิดเดียวตรงตลาดยันยงเลยไปหน่อย นี่ฮะเห็นไหมภูเขาคอหงนี่เขียนว่ายันยงตลาดทุกคนเย็นๆแล้วฮะร้านก็อาจจะหยุดในวันมาฆบูชาแบบนี้ทุกคน นี่เมมเต็มอีกแล้วทุกคน เมมเต็มไวมากเห็นไหมขยันถ่าย ขยันโพสต์แล้วก็เวลาจะลบทีนึงก็โอ้โหเลือกตัดสินใจลำบากมากเพราะบางคลิปอะ สวยๆมีความหมายทุกคลิปถูกไหมฮะแต่ก็ต้องตัดใจไม่นั้นเราจะไม่มีพื้นที่ถ่ายเก็บบรรยากาศนะฮะเป็นช่องที่เรียกว่าลงช่องคลิปได้ไวที่สุดเยอะที่สุดแต่ก็ต้องมีความจำเยอะๆแต่มันเยอะซะจนความจำมันก็รับไม่ไหวเนาะเพราะเราเจออะไรดีๆเราก็แบบอยากจะถ่ายอวดชาวโลกนะฮะว่ามานอนที่แก้วรีสอร์ทมีร้านอะไรบรรยากาศอะไรเยอะเป็นยังไงมันสดๆนะฮะทุกคน โอ้ยทุกคนดูสิมะม่วงเบาอีรถนี้มึงขับจะเฉี่ยวกูแล้วนะนี่มะม่วงเบาลูกดกมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าแก้วรีสอร์ทเห็นไหม ตรงข้ามมะม่วงเบาจะเป็นแบบคล้ายๆโรตีชาชักอ่ะ เขาก็แปลกใจอยู่ว่าเราถ่ายอ้ายมะละกอสุกทุกคน มะละกอสุกทุกคน คือโรตีชาชักมีที่กรุงเทพจะเป็นแบบแนว มีแฟรนไชส์เยอะนะเคยแบบแนวสนใจนะแต่เขาแบบแนวหยิ่งนะที่นั่นน่ะโรตีชาชักที่ดังๆอ่ะเคยติดต่อไปแล้วแบบเล่นตัวมากเราก็แบบไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดว่าฟ้าดินไม่ให้เราไปเหยียบเราก็ไม่ไปเยือนนะฮะเราก็ต้องหาร้านดีๆจริงๆทุกคนจ้ะเดี๋ยวจะถ่ายอันนี้เหมือนต้นลำไยเนาะนี่มะละกอเขาจะกินไหมอ่ะสุกแล้วทุกคนดูสิ ทุกคนดูสิน่ารักมาก อยู่ใกล้กับทางเข้าแก้วรีสอร์ทเลยทุกคนนี่ป้ายโดดเด่นมากทางนี้จะเป็นพลพิชัยซอย1นะจ๊ะแต่เมื่อกี้เราไปทางนู้นจะเป็นราชอุทิศซอย3ทุกคนจ้า นี่ฮะพลพิชัยแต่เราชอบต้นนี้มากเลยทุกคนนี่เหมือนต้นลำพูไหมมีรากงอกกลางอากาศเนาะปกติมันจะเป็นน้ำไงแต่นี้มันดินนะทุกคน เนาะไปเข้าไปแก้วรีสอร์ทไปพักผ่อน ทำงานต่อ เนี่ยทางเข้ารีสอร์ทจะแบบเป็นอย่างนี้เลยโอ้ยนี่ดอกโกศลทุกคนโกศลสวยมากนะพันนี้นะ เนี่ยบรรยากาศสบายๆเราก็เดินเราก็เจอร้านใหม่ๆนะฮะก็จะแนะนำเข้าไปคุยว่าสนใจเราจะมาแบบทำคลิปโปรโมทให้โลกรู้อะไรประมาณนี้คุยกันไปคุยกันมาบางทีสามีผัวนางก็มาคุยมาเรียกเหมือนกับแบบมาคุยอะไรกันอะไรเงี้ยเราก็แบบว่ารีบๆคุยจะได้ส่งผลงานให้ดูบ้างจะได้ให้โลกรู้ว่าช่องของเราเนี่ยดีงามล้ำเลิศมีโฆษณาเข้าถึงแม้จะเป็นช่องไม่ได้ใหญ่โตปังเหมือนช่องดาราเนาะแต่เราก็ถือว่าวัดใจกันว่าร้านไหนควรจะไปเยือนนะครับคาเฟ่โรงแรมไหนควรจะไปเหยียบอะไรประมาณนี้เพราะถ้าไม่ดีจริงเนี่ยช่องของเราก็คงไม่ได้ไปแน่นอนถูกไหมฮะเพราะบางร้านเนี่ยเขาเห็นแก่ตัวเกินนะประเภทแบบก็มาสิอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้คือเหมือนกับแบบว่าไม่ได้อยากจะต้อนรับฮะแต่อยากจะเช็คว่า <coughs> มีคนติดตามกี่คนอะไรประมาณนี้ฮะมีอยากให้พูดรายละเอียดเลยมันจะดูน่าเกลียดเกินแต่เราก็อยากให้รู้เป็นตัวอย่างว่าช่องของเราเนี่ยต้องดีจริงๆคุณภาพจริงๆถึงจะได้ไปเยือนไปเหยียบร้านนั้นๆโรงแรมนั้นๆถึงบอกว่าเราเชียร์แก้วรีสอร์ทมากเป็นหนึ่งเดียวในอำเภอหาดใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ของหาดใหญ่ในนะแต่ถ้าเกิดในเมืองอ่ะมันก็มีเยอะไงอันนั้นเราไม่พูดถึงเพราะว่าเป็นอีกดินแดนหนึ่งทุกคนนะฮะอันนั้นก็จะเป็นแนวแบบตลาดกิมหยงทุกคนเนี่ย ว้ายชะอมก็มี รสเนาะ นี่ดอกกาสะลองช้องปีบดูสิทุกคน มะม่วงเบาอีกแล้วมาหลอกมาหลอนทุกคนจ้า ชอบเนาะกระท้อนเปลี่ยนสีเหมือนกับอยู่ ฟูจิเหมือนโตเกียวยังไงก็ไม่รู้นะใบไม้เปลี่ยนสีดูสิ นี่เด็กๆเขาก็เล่นออกกำลังกายกันทุกคน นี่ บรรยากาศสงบมากเห็นไหมช่องของเราช่องเดียวเท่านั้นที่จะรู้ว่าที่ไหนดีจริงไม่ดีจริงเพราะบางทีนะของแบบนี้เราจะไม่รู้หรอกถูกไหมนอกจากการพูดคุยการทักทายการเขาเรียกว่าอะไรนะศึกษาหาข้อมูลเราถึงควรจะสนับสนุนที่นั่นที่นี่เห็นไหมแก้วรีสอร์ทโอ้ยต้นไม้สวยมากยังกับกังหันลมเลยนะทุกคนเนาะ ห้องพักดูสิ สงบมีความเป็นส่วนตัวเมื่อกี้เราออกทางนี้ไงไปรีบไปกันเดี๋ยวเมมจะเต็มจะต้องลบเมมให้สำหรับถ่ายวันพรุ่งนี้ นะครับ